สวัสดีครับ มาพบกับเอกสารพัดจุดๆอีกแล้วนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้มาตรวจเช็คซ่อมนะครับรีโมท พัดลม hatari นะครับเพื่อนครับ เนี่ยเฉพาะรุ่นนะครับ นี่ครับพอหาซื้อไม่ได้ก็ต้องซ่อมอย่างเดียวแล้วครับเพื่อนครับ มาดูนะครับ อาการ ที่ได้รับแจ้งก็คือว่ามันเปิดไม่ติดอะไรเลยนะเพื่อนนะ กดไม่ติดเลยนะครับใส่ถ่านนะครับถูกต้องนะบวกลบโอเค ถ้าเกิดติดมันจะมีแสงออกมานั้นด้วยนะในให้เวลาเพื่อนๆเช็ค เปิดโทรศัพท์แล้วก็เปิดกล้องแล้วก็ยิงไปเลยครับนะครับว่าไม่มีแสงเลยนะครับ ตัวแล้วครับเพื่อนครับนะครับทั้ง5ปุ่มครับไม่มีแสงออกมาเลยนะครับ โอเคมาแกะดูข้างในกันครับว่ามันเป็นอะไรครับ การแกะนั้นเพื่อนนะครับ วิธีแกะนะ เขาจะมีลายของเขาอยู่นั้นเพื่อนนะเล็บยาวๆแบบนี้ก็จิกเข้าไปเลยครับ จิกเข้าไปเลยก็ได้ครับถ้าเกิดใคร เล็บไม่ยาว ใช้คัตเตอร์ก็ได้ครับเพื่อนครับ เวลาเราใช้เล็บ หรือไม่ก็ใช้อะไร ใช้ไอ้นี่ก็ได้เพื่อน ที่ผมทำขึ้นมาเนี่ย โค้ก เนี่ยฮะจิ้มเข้าไปเลยครับ body ของตัวรีโมทไม่เสียนะครับแล้วก็ไม่เจ็บมือด้วยนะครับเนี่ยอันนี้ผมทำไว้สำหรับซ่อมโทรศัพท์นะ นี่ครับก็จะเป็นใน ลักษณะอย่างนี้นะเพื่อนนะโอ้ย โอเคไป ฝุ่นเยอะมากนะครับ เหมือนโดนความชื้น ประมาณนี้ครับเพื่อนครับ โอเคมาดูด้านหลังนะครับว่าเป็นยังไงครับ นี่ครับเพื่อนครับ ด้านหลังเขานะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะเพื่อนนะ นะฮะ มันจะไม่เหมือนรีโมททั่วไปนะเพื่อนนะรีโมททั่วไปมันจะเป็นลายปริ้นแบบ ใช้เป็นคาร์บอนไงตัวนี้ไม่ใช่เป็นคาร์บอนนะครับ ทำเป็นปุ่มกดเลยนะครับ เพื่อนได้ยินเสียงนะ ทำเป็นปุ่มกดเลยฉะนั้น ใส่ฐานเข้าไปแล้ว ฐานวิ่งไปตัวไหนเอ่ยนะฮะวิ่งมาตัว IC ตัวนี้เพื่อนนะเดี๋ยวเรามาไล่วงจรกันนะครับ มันแล้วแต่รุ่นนะครับเพื่อนครับนี่ครับ ใส่ฐานบวกลบเข้าไปเพื่อนเห็นไหม ฐานตัวนี้ ด้านฝั่งนี้ อันนี้ด้านลบนะครับขาลบวิ่งไม่นี่เลยเนี่ย เพื่อนนะ ขาลบตัวนี้นะครับวิ่งมานี่เลยครับเพื่อนครับวิ่ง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 มา แล้วก็มาเข้าตัว control ชุดตัวนี้จะเป็นตัวจำ เป็น IC ที่มาจากโรงงานอย่างเดียวนะเพื่อนๆนะมันจะจำการส่าย อันนี้ผมเคยซ่อมมาแล้วนะครั้งหนึ่งนะแต่ว่าไม่ใช่รุ่นนี้จะจำการส่ายแล้วก็จำ แรงลมธรรมชาติกดเบอร์1เบอร์2อะไรต่างๆนะชิปความจำก็จะอยู่ในนี้นะครับเพื่อนนะ ถ้าเกิดไฟเข้าไปเลี้ยงนะครับก็จะมีตัว C ตัวเก็บประจุนะครับ เนี่ย ทางนี้ด้านขาบวกนะครับ ฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งนี้ก็จะมากรองกระแส นะฝั่งขาลบเนี่ย ไอ้ฝั่งขาบวกเนี่ยก็จะมากรองกระแสตัวนี้นะครับ ส่วนฝั่งขาลบ ก็จะผ่านตัว C เข้ามานะวิ่ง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 เข้ามาถึงตัวไหนเนี่ย นะฮะ ก็จะประมาณนี้นั้นเพื่อนนะ ทีนี้เราก็มา ไล่วัดกันครับว่า กรณีแบบนี้นะครับ อันดับแรก เขาใช้ตัว IC เล็กๆพวกนี้ครับ ถ่าน 1.5 2 ก้อนนั้นเพื่อนนะ ก็ประมาณ 3 โวลต์นะครับ ประมาณ 3 โวลต์ไฟไม่จ่ายมันก็จะมีแค่ 2 ตัวนั้นเพื่อนนะที่เสียที่ผมเคยบอกนะครับ จะมีตัวนี้ครับนี่ IC 3 ขาตัวนี้นะครับ มี 2 ตัวนะครับ อันนี้เป็นฝั่ง ขาออกนะครับ อันมี line in กับ line out นะ มันจะเขาทำเป็น 2 อันนะครับโอ้เป็นบอร์ด ก็ค่อนข้างที่จะทำดีนะครับ นี่ครับ บอร์ดค่อนข้างที่จะทำดีเลยทีเดียว โอเคเดี๋ยวผมจะล้างบอร์ดก่อนนะครับ เพราะว่ามันมีความชื้นอะไรต่างๆนานานะฮะเนี่ยความชื้นไม่แน่ใจว่าเขาไปทำอะไรมานะ ใช้งานแบบไหนนะ มันชื้นมันยังไงไม่ต้องบอกไม่ถูก เดี๋ยวตัวนี้ผมก็จะเอาไป ทำความสะอาดก่อนแป๊บหนึ่งครับ อันนี้ก็เพื่อนครับล้างบอร์ดแล้วก็ล้างด้วย ทินเนอร์ธรรมดานั้นเพื่อนนะครับ นี่ครับ ฝั่งนี้ด้วยครับ เดี๋ยวแต่เรามาไล่วัดกันดูครับว่า ตัวไหนเสียไม่เสียนะ ในลักษณะของรีโมทแบบนี้นะ ที่ไม่มี คาร์บอนนะครับ เพื่อนครับ ตอนนี้ก็ล้างเรียบร้อยนะครับ บอร์ดก็ แห้งแล้วนะครับ เราจะมาไล่วัดนะครับ ขาตัวนี้ก็สำคัญนะ บางทีขึ้นสนิมมากๆนะเพื่อนนะ ขาตัวใส่ถ่านนะ เราจะมาวัดตัว IC ตัวแรกเลยนะครับ ตัว เช็คแรงดันของตัวไฟแบตนะครับ แล้วก็ปรับไปที่ตัว ย่านวัดไดโอดนะฮะแล้วก็ใช้มิเตอร์ สายดำนะฮะสายลบนะครับผมจะจับ ให้เพื่อนเห็นนะครับ มองเห็นไหม นะครับ มันจะอันนี้คือจะให้ชัวร์ๆต้องใช้เป็นมิเตอร์ เข็มนั่นเพื่อนนะอันนี้คือวัดคร่าวๆนะครับ แต่ก็พอใช้ได้ครับใช้ได้ นี่ครับเอามันจะมี3ขาใช่ไหมเพื่อนนะครับเล็กๆนะเนี่ย เรียกว่า3ขาโอ้ยชัดไหม โอเคได้ประมาณนี้นะครับ ก็เอาสีดำนะครับจับ ตัวขาแรกเลยนะครับ ขาล่างจะมีขา1ขา2นะครับ จับขา1จะต้องขึ้นนะครับ เนี่ยขึ้นนะครับ ขาพอเราย้ายมาอีกขาหนึ่งมันจะขึ้นค่ามากกว่าเดิมนะนี่ครับปกติเห็นไหมครับอันนี้ไม่ขึ้นครับ เนี่ยครับ งั้นเพื่อนครับนี่แช่ไว้ยังไม่ขึ้นเลยนะครับ นี่ครับไฟออกมาเสียตั้งแต่ตรงจุดนี้เลยนะ โอเคหนึ่งตัวแล้วที่เราจะต้องเปลี่ยนนะครับเพื่อนๆนะมาดูตัวนี้ C 10 โวลต์ 47 ไมโครฟารัดแล้วก็ 47 ไมโครฟารัด ตั้งไป 47 มิเตอร์สำคัญนะที่ผม ย้ำกับเพื่อนตลอดนะครับ มาดูนะครับ 47 ไมโครฟารัดจะได้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ อันนี้คือ C เข้าตัวเล็กนะครับเพื่อนนะอาจจะใช้เวลา 20 470นี่ที่ผมดู เห็นแต่47 47มันตัดไงด้วย ทำไมมัน มันก็เขียนมัน40น่าจะเป็น47ไมโครฟารัดนะเพื่อนนะเพราะว่ามันตกนะตัวหนังสือมันตกนะผมก็ไม่แน่ใจแต่ประมาณ47นะครับ แต่วัดแล้วก็น่าจะโอเคกันเพื่อนเนี่ย ขึ้นอยู่ที่20กว่าวะ ดูแป๊บนึงครับ210นี่ค่ามันผิดเพี้ยนไปหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ แต่ไม่เป็นไรข้ามไปก่อนเพราะ C มันเป็นแค่ตัวเก็บประจุนะครับ ที่แน่ตัวเนี้ยจะไม่ผ่านถึง C แล้วตัวนี้มันเสียอยู่นะครับยังไม่ผ่านถึง C เลยเดี๋ยวเราเปลี่ยนตัวนี้ ก็ดูว่า C เข้ากองกระแสได้หรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดกองกระแสได้ ตัวส่งสัญญาณมามีไฟตัวส่งสัญญาณมามีไฟก็จบแล้วนะครับ มันจะมีอีกตัวหนึ่งเพื่อนครับเป็นเบอร์เดียวกันนะเนี่ยตรงนี้ครับเพื่อนครับ นะครับเห็นไหมครับ โทรศัพท์ผมเบลอๆนะครับ นี่ฮะตรงจุดนี้นะครับเรามาลองวัดดูครับว่ามันจะ ขึ้นค่าสองข้างหรือเปล่าเพื่อนก็จับ เหมือนเดิมครับเอาสายสีดำมาจับ หัวแรกนะครับ อีกสองขาก็จับไป หรือทางมิเตอร์ เพื่อนนะครับว่าจะขึ้นค่า <coughs> นะครับ ประมาณ 0.654 ครับ เวลาผมไปอีกขาหนึ่งมันจะต้องมากกว่านะตามหลักจะต้องมากกว่า เห็นไหมครับ 1.069 นะครับซึ่งตัวเนี้ยพอเวลาเราย้ายค่าแล้วมันไม่ได้มันไม่ไปกันเพื่อนนะเนี่ยค่าดูนะ 2.08 ผม วัดอีกตัวหนึ่งนะเห็นไหมครับ เนี่ยไม่ขึ้นนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยตัวนี้เสียนะครับขา2ไฟไม่วิ่งนะครับ เนี่ยเสียไปแล้วครับ 2 ตัวมาวัดตัว IC ตัวนี้คงไม่ต้องวัดนะเพื่อนๆนะถ้าเกิดเสียตัวนี้ก็ถือว่าจบข่าวแล้วว่ามันไม่คุ้มที่จะ ไปเปลี่ยนหรอกครับตัวเนี้ย เพราะว่ามันเป็น AC มาจากโรงงานนะเนี่ยมันจะเสียก็มีแค่เล็กๆน้อยๆพวกนี้ครับตัวนี้เสียยากของตัวเสียยาก ในลักษณะของแบรนด์เนมนะยกเว้นว่าเป็นรีโมทเครื่องจีนนะครับ ผมจะ เปลี่ยน C ตัวนี้ แล้วก็จะเปลี่ยนตัว C ตัวนี้เลยนะ2ตัวเพราะผมมีอะไรเหลือๆอยู่แล้ว ผมยังข้องใจอยู่กับ C ตัวนี้ว่า ค่ามันเกินเยอะครับเพราะว่าเขียนไว้ที่ 47ใช่ครับเห็นไหมครับ47ไมโครฟารัดนะครับแต่ขึ้นได้ถึง200กว่านะครับ C น่าจะเสีย นะครับ เล็กๆนะครับ2ตัว โอเคเดี๋ยวไปหาอะไรจากไหนแล้วครับ ก็อุปกรณ์ที่จ่ายไฟไม่เกิน5โวลต์นะครับพวก IC ต่างๆอย่าง IC ตัวนี้ก็จะอยู่ที่บอร์ดของ อุปกรณ์ที่ใช้ถ่าน18650อาจจะมีในตัวลำโพงบลูทูธก็ได้นะครับแล้วก็อยู่ในตัวพัดลมมือถือ อยู่ใน power bank นะครับที่ใช้พวกถ่าน18650ทั้งหมดในที่นี้ผมจะเอาจากในตัว power bank เพราะว่าผมมี โมดูลของ power bank เก่าๆเยอะมากนะที่ผมเก็บไว้นะครับ นี่ก่อนเพื่อนครับผมก็เก็บไว้เยอะมากจริงๆนะครับไม่ใช่เยอะธรรมดานะ ผมก็จะไปหาตัว IC 3ขากับตัว C โอ้ตัวนี้เจอเลยครับเนี่ย หยิบมาก็ได้เลยอันนี้เอาตัวนี้ก็ได้ครับ จริงๆมันมีทุกตัวแล้วครับพวก IC ควบคุมแรงดัน ไฟ ต่างๆนะครับมีไหมตัวนี้ เนี่ยเราก็หาดูเนี่ยส่วนมากจะมี เห็นไหมครับ ตัวนี้มี2ตัวเลยนะตัวนี้อยู่ด้านหลังนะครับมันจะตัวเล็กนะเพื่อนๆนะ เห็นไหมครับ ตัวเล็กเดี๋ยวเรามาลองวัดค่าอยู่เอาตัวนี้แหละครับ ก่อนจะใส่ก็ ต้องวัดค่านะครับผมจำค่าเก่าไม่ได้ละเอาวัดตัวดีของ อยู่ที่บอร์ดพัดลมก่อนนะครับเมื่อกี้มันน่าจะขึ้นเท่าไหร่ร้อยกว่าเท่าไหร่ ขึ้นค่ามากกับค่าน้อยนะเพื่อนดูที่มิเตอร์นะ ดูที่มิเตอร์ครับผมจับผิดตรงสีดำจับตัวนี้600 653นะ653กับ 1.06 ก็ประมาณ600กับ1,000กว่า จำง่ายๆนะครับ ค่าใกล้เคียงได้เพื่อนนะ เอามาวัดตัวที่มัน ไหนดีไหนเสียนะเพื่อนนะ เอามาวัดตัวแรก ตัวแรกก็จับไปครับมันจะต้องขึ้นประมาณ600นะ ขาแรกไม่ผ่านเลยครับ ขาแรกไม่ผ่านก็เอาอีกตัวหนึ่งครับเพื่อน เอาอีกตัวหนึ่งแล้วผมซูมเพื่อนๆก็โทรศัพท์มันโฟกัสไม่ค่อยดีนะเพื่อนนะ นี่ครับ ซูมมากไปก็ไม่เห็นมิเตอร์อีก ดูนะเพื่อนนะเอาเป็นว่าผมวัดเพื่อนๆดูเลยกันนะ นี่ครับ693นะครับดูตัวหนึ่งต้องพันกว่านะเพื่อนนะ นี่ครับ ก็ 1.1 เมื่อกี้ 1.06 ก็ใกล้เคียงครับก็ใช้ได้ เอาตัวนี้แล้วครับ C ก็ 10 โวลต์ไมโครฟารัด ต่างกันนิดหน่อยไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาตัวนี้ไปเลย นะครับ เอาตัว IC 3 ขาไปก่อนนะเพื่อนนะโอเคการใส่ขออนุญาตข้ามเหมือนเดิมครับ เพราะว่าของผมจะ ไม่ได้มานั่งดูดตะกั่วอะไรให้เพื่อนๆดูนะมันเสียเวลานะเพื่อนนะเดี๋ยวจับใส่ดูเลยว่าเปลี่ยนแบบนี้แล้วมันใช้ได้ไปเลยอะไรเงี้ยครับ นี่ก็เหมือนกับบอร์ดรุ่นนี้มันจะ มาเชื่อมข้างบนนะมันไม่ได้ทิ่ม ลงรูทะลุลงมานะเพราะว่าลายปริ้น เขาอยู่ข้างบนนะเพื่อนนะครับ อาจจะ ไม่สวยเหมือนกับ มาจากโรงงานนั้นเพื่อนนะ เดี๋ยวผมจัดให้มันเข้าร่องเข้ารอยนิดนึงนะครับ เนี่ยน่าจะปิดสนิทแล้วครับเพราะว่า ขาลังฐานก็อยู่ตรงนี้นะตรงนี้ขึ้นสนิมเพื่อนนะ เวลาใช้ฐานก็ใช้ฐานมันดีๆนะเพื่อนนะก็ลืมบอกเพื่อนไปนิดนึงครับว่า รีโมทพวกนี้มันจะไม่รองรับพวกถ่านชาร์จหรือว่าถ่านอัลคาไลน์แรงๆนั่นเพื่อนนะ แต่ ก็ไม่แนะนำที่ว่าเป็นถ่านจีนที่ถูกๆแล้วมีน้ำกรดไหลออกมานะเพื่อนนะครับ เพราะมี FC หลายท่านที่แบบว่าใช้ถ่านราคาถูกๆแล้วพอ รีโมทเสียแล้วก็ส่งมาซ่อมมันซ่อมไม่ได้ครับเพราะว่าบางทีน้ำกรดมันลงเยิ้มไปหมดนะครับเพื่อนครับ ลงเยิ้มไปหมดเลยนะครับ เอาละ นี่นะเพื่อนนะ ก็เปลี่ยนเรียบร้อยครับ IC 2 ตัวนะครับกับตัว 40 100 โวลต์นะครับ10 โวลต์นะครับ ก็ไม่มีอะไรครับตัวอื่นก็ดูด้วยสายตาแล้วก็ ไม่ต้องวัดอะไรครับเพราะเราวัด มันเสียตั้งแต่ไฟไม่เข้านะครับพูดง่ายๆเลยเดี๋ยวผมจะลอง ประกอบนี่เลยมัน ยังหนึบๆอยู่นะครับ แปรงผมไม่สะอาด โอเคไม่เป็นไรครับ ลองดูก่อนครับเพื่อนครับ อันนี้ผมก็ทำความสะอาดมาแล้วครับ จากเหนียวๆตอนนี้ก็ ไม่เหนียวแล้วนะครับ แห้ง บอร์ดก็ทำความสะอาดแล้วนะครับ นี่ครับเพื่อนครับ กดลงล็อกเลยนะครับ ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะ ตัวนี้เหมือนไม่ค่อยเด้งนะครับ ไม่เด้งไม่เป็นไรครับ ใส่ถ่านลองดูนะครับ อันนี้เป็นถ่านที่มันเป็นถ่าน test ธรรมดานะ ไม่แนะนำว่า ต้องไปใส่ทิ้งไว้นั่นเพื่อนนะ ใส่ทิ้งแล้วมันจะ เยอะเหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็นถ่าน test งานนะครับเอามาลองดูว่าไฟออกไหมนะครับ โอ้ออกแล้วครับเพื่อนครับเนี่ยใช้ได้แล้วครับ เห็นไหมครับ ผมซ่อมงานอยู่ข้างนอกนะแสงเยอะไปหน่อยนะครับ นะครับ ก็ timer ก็เป็นตัวตั้งเวลาเปิดปิดเครื่องนะครับเนี่ยใช้งานได้นะนี่คือตั้งเวลาเปิดปิดเครื่องนะครับ speed ก็คือเบอร์1เบอร์2เบอร์3นะครับ กดเข้าไปครับ ผ่านนะครับไฟแรงเลยอันนี้คือ สวิงก็คือส่ายนะครับ ส่ายโอเคนะครับ ตัวนี้ภาษาอังกฤษอะไรไม่รู้นะฮะรู้แต่ว่าเป็นแรงลมธรรมชาตินะครับ อ่านไปเดี๋ยวจะผิดนะครับเพื่อนนะ นี่ครับ on off ปุ่มใหญ่นะครับ นะครับ เด้งไม่ดีแต่ก็ ติดอยู่นะครับโอเคนะครับนี่ครับ เป็นแค่ชุด IC ควบคุมแรงดันไฟตรงนี้กับตัว C นะครับ C ที่มันเกินเยอะเลยนะ C 17 ไมโครฟารัดไปปาไป200นะครับ เห็นตัวเล็กๆนะครับเพื่อนนะนี่ครับการซ่อมรีโมท ที่มัน เขาเรียกว่าอะไร มันไม่ใช่หาซื้อง่ายๆนะเวลาเพื่อนๆแกะหรือดูซ่อมนะครับก็ เนี่ยทำตามนี้ได้เลยนะครับสำหรับ รีโมท hatari นะครับรุ่นอะไรไม่รู้ไม่มีระบุ serial อะไรให้นะครับ เราเรียกอยู่ที่ฝานะ อันนี้ ไม่มีเหมือนกันครับบอกแค่ว่าชนิดของถ่านนะครับ โอเคไม่เป็นไรครับเพื่อนครับชอบก็ กดถูกใจกด Subscribe กดติดตามช่องนะครับขอบคุณมากครับ